สวัสดีทักทายเพื่อนๆจากประเทศนอร์เวย์ค่ะ วันนี้เรามาปิคนิคที่ทะเลนอร์เวย์นะคะ ทะเลที่นอร์เวย์จะไม่มีเต็นท์ผ้าใบหรือว่าเก้าอี้ แล้วก็อาหารจำหน่ายนะคะ ทุกคนที่มาที่ทะเลจะต้องเตรียมเก้าอี้นะคะ อาหารมาปิคนิคเองค่ะ แต่ก็จะมีร้านขายของชำเล็กๆนะคะ ไว้ขายเอ่อพวกไอศครีมช็อกโกแลตแล้วก็มันฝรั่งทอดค่ะ วันนี้อากาศดีมากๆเลยนะคะ ทุกคนก็จะมาเล่นน้ำแล้วก็อาบแดดค่ะ แต่สำหรับพวกเรานะคะ <laughs> มาจากประเทศเมืองร้อนคือน้ำก็ยังเย็นสำหรับพวกเราอยู่นะคะ ประมาณแค่สิบกว่าๆองศานะคะ แต่สำหรับคนนอร์เวย์คือพอดีสำหรับเขานะคะ ก็จะเล่นน้ำแต่ส่วนมากจะเน้นมาอาบแดดค่ะ ฤดูใบไม้ผลิปีนี้นะคะ ร้อนเร็วมากเลยปกติประมาณคือเดือนพฤษภาก็ยังหนาวๆอยู่นะคะ แต่ปีนี้คืออากาศดีมากๆ แล้วก็อากาศดีทั้งอาทิตย์เลยค่ะ